ความกตัญญู พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมไว้ว่า ความกตัญญูนี้เป็นมงคลสูงสุด ความกตัญญูเนี้ยหลายคนคงเข้าใจกันดีอยู่แล้ว เพราะในชีวิตประจำวันของแต่ละคน ล้วนดำเนินชีวิตด้วยความกตัญญูกันทั้งนั้น ตามบริบทของแต่ละคน ความกตัญญูอย่างไร เริ่มจากครอบครัว กตัญญูต่อผู้มีพระคุณ พ่อแม่ พี่ป้าน้าอา ครูบาอาจารย์ หรือแม้แต่องค์กร ต่อผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุน ความกตัญญูนั้นยังมีอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกตัญญูเชิงสัญลักษณ์ เชิงปฏิบัติจริงก็มีอยู่มากมาย กตัญญูแปลว่า ผู้รู้อุปการะคุณที่คนอื่นทำแล้วแก่ตน หมายความว่า ผู้ใดทำคุณให้แก่ตนมากก็ตาม น้อยก็ตาม ระลึกถึงอยู่บ่อยๆ ไม่ลืมบุญคุณของท่าน และกตัญญูก็มักจะมาพร้อมกับกตเวที กตเวทีแปลว่า ผู้รู้อุปการะคุณที่ผู้อื่นทำแล้ว และกระทำการตอบแทน กตัญญูกตเวทีจึงหมายความว่า รู้อุปการะที่ท่านทำให้แล้ว จึงกระทำการตอบแทนท่าน เราจะได้ยินคำทั้งสองนี้เป็นคำรวมกันว่า กตัญญูกตเวที ที่จริงคำนี้แยกเป็นสองอย่าง คือกตัญญูอย่างหนึ่ง กตเวทีอย่างหนึ่ง กตัญญูนั้นหมายถึง รู้คุณ ซาบซึ้งคุณ แต่ยังไม่มีโอกาสตอบแทน ส่วนกตเวทีนั้น คือได้โอกาสตอบแทน ถึงจะไม่มีโอกาสตอบแทนท่าน แต่ก็ยังระลึกถึงอุปการะคุณท่านอยู่เสมอ อาจจะไม่อยู่ในฐานะที่จะตอบแทนท่านได้ มีโอกาสเมื่อไรก็ค่อยตอบแทนท่าน ก็ถือว่าเป็นคนดี เป็นมงคลในทางพระพุทธศาสนาแล้ว แต่ถ้าได้มีโอกาสตอบแทนท่านด้วยแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นคนดี เป็นมงคลแก่ชีวิตโดยสมบูรณ์ ใครก็ตามที่ทำอุปการะคุณแก่ตนแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะน้อยหรือมากก็ตาม ไม่ว่าจะเลี้ยงดูอบรมสั่งสอน ให้ที่พักอาศัย ให้งานทำ ต้องระลึกถึงคุณด้วยการกระทำไว้ในใจอยู่เสมอ และต้องไม่ลืมอุปการะคุณด้วย คนที่ไม่ลืมอุปการะคุณคนอื่น ที่ทำแก่ตนอย่างเนี้ย เรียกว่าคนมีความกตัญญู ชื่อว่ามีชีวิตที่เป็นมงคล ย่อมมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้ ความกตัญญูเนี้ยเป็นธรรมะที่เข้าใจไม่ยาก เป็นค่านิยมของสังคมมาอย่างยาวนาน ความกตัญญูเนี้ยถือว่าเป็นหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เป็นมงคลขั้นสูงเลยทีเดียว ขั้นยกจิตขึ้นสู่ระดับสูง ปกติแล้วคนที่มีความกตัญญูอย่างแท้จริงอย่างเนี้ย ไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆ เหมือนกับคนที่เคยทำอุปการะแก่เรามาก่อน ไม่ใช่จะหาได้ทั่วไป ท่านเรียกบุคคลทั้งสองประเภทนี้ว่า เป็นคนที่หาได้ยาก ก็คือผู้ที่ทำอุปการะแก่เรามาก่อน กตัญญูกตเวที คนที่รู้คุณและตอบแทน ที่เรียกว่าหายากนั้นน่ะ คือคนทั่วไปเนี่ยมักเห็นแก่ตัวกันทั้งนั้น หาได้ยากมากที่จะให้อุปการะคนอื่นด้วยความจริงใจ โดยไม่หวังผลตอบแทน มีน้อยมาก เหมือนกับคนที่จะตอบแทนผู้อื่นที่ระลึกถึงคุณของท่านนั้นน่ะ ก็มีน้อยเหมือนกัน เพราะอะไร ก็เพราะถูกกิเลสและความเห็นแก่ตัวเข้าครอบงำ ฉะนั้นความกตัญญูนี้แหละ เป็นเครื่องวัดลักษณะของคนว่าเป็นคนดี คือคนดีนั้นน่ะต้องเป็นคนมีความกตัญญู อย่างที่พระบาลีที่ว่า ภูมิเวสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี คือคนที่มีพื้นฐานจิตใจเป็นคนกตัญญูนั้นน่ะ จะทำความดีอย่างอื่นได้อีกมากมาย แต่ถ้าขาดความกตัญญูแล้วเนี่ย ความดีอย่างอื่นก็ยิ่งห่างไกล นอกจากจะไม่ทำความดีอย่างอื่นแล้ว เขายังทำความชั่วอย่างอื่นได้อีกมากมาย เพราะฐานจิตใจของเขานั้นน่ะ เป็นอย่างนั้น คือวิธีดูคนดีนั้นน่ะ ให้ดูที่ความกตัญญูกตเวที เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่ง แต่ในทางตรงกันข้าม ผู้ใดเป็นคนอกตัญญู ไม่รู้อุปการะคุณที่คนอื่นทำแล้วแก่ตน เป็นคนเนรคุณ คนนั้นจัดเป็นคนอกตัญญู ถือว่าไม่เป็นมงคลแก่ชีวิต หาความเจริญแก่ชีวิตได้ยาก ความกตัญญูเนี้ยจึงเป็นพื้นฐานจิตใจของคนดี ความกตัญญูถ้าว่าตามหลักพระพุทธศาสนานั้น บุคคลหรือสิ่งที่เราบูชานั้น แยกออกได้เป็น5ประเภทก็คือ 1. กตัญญูต่อบุคคล ก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ปกครองประเทศที่ปกครองโดยธรรม พระพุทธเจ้า อย่างนี้ 2. กตัญญูต่อสัตว์ บางคนอาจจะสงสัยว่า สัตว์มันมีอะไรให้แสดงความกตัญญูบ้าง สัตว์บางประเภทนั้นมีความเกี่ยวข้องกันอยู่ อย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ย ชาวนาต้องใช้วัวควายไถนา โดยใช้แรงงานสัตว์ ก็ถือว่ามีอุปการะกับเรามาก อย่างทุกวันนี้ อย่างเช่น สุนัขอย่างเนี้ย สุนัขเนี้ยถือว่าเป็นสัตว์ที่มีความกตัญญูมาก และมันก็รักเจ้าของมันมากด้วย ใครให้อะไรมันกิน มันก็จะไม่ลืม และที่สำคัญ มันก็ไม่ได้เลือกด้วยว่า เจ้านายของมันน่ะ หน้าตาดีหรือไม่ดี มียศถาบรรดาศักดิ์หรือไม่ มันก็ยังรักและภักดีกับเจ้านายของมันตลอดเวลา 3. กตัญญูต่อสิ่งของ ยังรวมไปถึงธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ทุกๆอย่างที่ให้ประโยชน์กับเรา อย่างต้นไม้เนี่ยให้ร่มเงา ให้อากาศที่สดชื่น ให้เราเกิดความสุขร่มเย็น แม่น้ำลำคลองอย่างเนี้ย 4. กตัญญูต่อบุญของตนเอง คือการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นน่ะยากมาก นั่นก็แสดงว่าเราเคยสั่งสมบุญไว้แล้ว ก็ควรระลึกถึงบุญกุศล คุณงามความดีที่เราเคยทำไว้แล้ว และก็ควรสั่งสมบุญกุศล คุณงามความดีใหม่ด้วย แล้วก็ไม่ดูหมิ่นว่าเราทำบุญมาน้อยด้วย 5. กตัญญูต่อร่างกายของตน เราอาศัยร่างกายเนี่ยหาทรัพย์ภายนอกและก็ทรัพย์ภายใน เราก็ควรแสดงความกตัญญูต่อมันบ้าง แสดงความกตัญญูอย่างไร อย่างเช่น ไม่นอนดึกมาก ไม่ดื่มสุรายาเมา หรือสิ่งเสพติดอะไรต่างๆเนี่ย ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี ถ้าหากว่าเราไม่แสดงความกตัญญูต่อมันบ้าง ปล่อยให้ร่างกายทรุดโทรม เราก็เดือดร้อน เราไม่รู้คุณต่อมัน เราก็เดือดร้อนเอง เพราะเป็นร่างกายของเรา การแสดงความกตัญญูนั้นยังมีอีกมากมาย ที่ยกมาเนี่ยเป็นเพียงตัวอย่าง ที่เราอยู่ใกล้และคุ้นเคยมากที่สุด จะสังเกตได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่มีอุปการะคุณต่อเรา เราสามารถตอบแทนสิ่งที่เราได้อยู่อาศัยได้ ไม่จำเป็นต้องตอบแทนด้วยวิธีการเดียวกัน แต่ละคนสามารถตอบแทนต่างกรรมต่างวาระโอกาสกันได้ การแสดงความกตัญญูนั้น จึงเป็นเครื่องหมายของคนดี เป็นการสร้างความเจริญ และเป็นมงคลแก่ชีวิต ผู้ที่มีความกตัญญูนั้นย่อมได้รับอานิสงส์หลายอย่าง ทำให้รักษาคุณงามความดีเดิมที่เคยทำเอาไว้ได้ ทำให้สร้างคุณงามความดีใหม่ได้อีก ทำให้จิตใจผ่องใส มองโลกในแง่ดี ทำให้เป็นที่สรรเสริญของคนดี ทำให้มีคนอยากคบค้าสมาคมด้วย ทำให้ได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่น คือถ้าใครเป็นคนกตัญญูแล้วเนี่ย คนอื่นก็สงสารช่วยเหลือ แต่ถ้าเป็นคนอกตัญญูแล้วเนี่ย ไม่มีใครเขาอยากจะช่วยเหลือหรอก ขนาดพ่อแม่ที่มีอุปการะคุณต่อเขา เขายังไม่ดูแลเลย นับประสาอะไรที่เราจะไปคบคนอย่างนี้ แต่ถ้าเห็นเป็นคนกตัญญูแล้วเนี่ย เขาก็จะรู้สึกสงสาร รู้สึกเห็นคุณงามความดี ก็จะให้ความช่วยเหลือได้ ทำให้ไม่มีเวรไม่มีภัยต่อกัน ทำให้มีโชคลาภ คือคนที่มีความกตัญญูเนี่ยย่อมได้ลาภสักการะได้โดยง่าย เพราะมีคุณธรรมความดีอยู่ในจิตใจของตน ความกตัญญูเนี่ยยังรวมไปถึงการระลึกถึงอุปการะคุณของปู่ย่าตายาย หรือผู้มีพระคุณทั้งหลาย คือกำลังจะบอกว่า ขนาดท่านเหล่านั้นน่ะ ที่เคยมีอุปการะคุณกับเราตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อท่านละโลกนี้ไปแล้ว คุณงามความดีก็ยังคงอยู่ในจิตใจของเรา ในทางพระพุทธศาสนานั้น ความกตัญญูเนี่ยยังสามารถทำให้ท่านได้ แม้แต่ท่านเหล่านั้นจะไม่อยู่บนโลกนี้แล้วก็ตาม ก็เพราะความกตัญญูนี้เองที่ทำให้เราเนี่ยนึกถึงพวกท่าน แล้วทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้พวกท่านเหล่านั้น ความกตัญญูนี้แหละเป็นเหตุให้เราได้สร้างคุณงามความดี นี่คือหน้าที่ของชาวพุทธที่จะต้องแสดงออกถึงความกตัญญูต่อท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ส่วนท่านเหล่านั้นจะได้บุญหรือไม่ได้บุญนั้น ไม่ใช่หน้าที่ของเรา ผู้มีความกตัญญูเนี่ยถือว่ามีลักษณะเป็นคนที่ฉลาด ไม่เป็นคนประมาท มีหลักธรรมแนวทางปฏิบัติในการดำเนินชีวิต เห็นประโยชน์ในปัจจุบัน ประโยชน์ในอนาคต ประโยชน์สูงสุด คือความสุขสงบ ดำเนินตามแนวทางของนักปราชญ์ท่านผู้รู้ ได้ที่พึ่งอันประเสริฐ เป็นผู้งดงามด้วยคุณธรรมความดี มงคลข้อนี้เป็นการแสวงหาธรรมเบื้องต้นใส่ตัว ความกตัญญูจึงชื่อว่าเป็นมงคลสูงสุดแก่ชีวิต